ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิ์ธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณ ทรงเป็นที่พึ่งสูงสุดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอน แห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติอันจะนำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นจากความทุกข์ได้จริง ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวกแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ทั้งยังสืบอายุพระพุทธศาสนามาจนถึงพวกเราทุกวันนี้ ขอความเจริญในธรรมมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามทางเพจ Montrthat Yananboonsiri รายการธรรมะเจริญใจค่ำคืนนี้มาพบกับทุกๆท่าน ซึ่งจะมาเร็วสักนิดนึงนะสักประมาณ10กว่านาที <laughs> เพราะว่าสะดวกพอดี คิดว่า เวลาก่อนหน้าสัก10นาที หรือเลยไปเป็นหลายนาที หรือบางทีก็เลยไปเป็นชั่วโมงก็มี <laughs> แต่ไม่ได้หมายความว่าพูดทั้งชั่วโมงนะ คือหมายความว่าพูดเฉพาะใน เวลาที่กำหนดไว้นะ ก็นะไม่เกินเวลาไปมากเท่าไหร่นักนะ เพราะว่าเวลา18นาทีเนี่ย นะพูดจริงๆแค่9นาทีนะก็จะสะดวกสำหรับผู้ที่นะติดตามฟังนะได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ต้องใช้เวลามากนะเป็นประเด็นของธรรมะที่จะ นำไปเป็นหลักในการที่จะทำให้ใจเราเจริญ ใจเจริญกับใจไม่เจริญเนี่ยมันต่างกันนะ เจริญใจกับไม่เจริญใจเนี่ยมันต่างกัน สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เจริญใจเนี่ยมันหูตามองเห็นหูได้ยินเสียงอะไรตามองเห็นอะไร บรรยากาศที่อยู่รอบข้างเนี่ยมันก็ดูเจริญหูเจริญตาไปหมดเลย เหมือนเวลาคนเราไปอยู่ในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งแล้วมองในสถานการณ์หรือสถานที่นั้นแตกต่างกัน บางคนมองในเรื่องของมุมลบนะ ก็เหมือนคนมองถังขยะ นะมองถังขยะบางคนมองด้วยความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ แต่บางคนก็มองว่าดีเนาะเขามีถังขยะให้คนเอาไปขยะไปทิ้งจะได้ทิ้งไม่เป็น ไม่ เรี่ยราดทิ้งเป็นที่เป็นทางไม่เกะกะนะทำให้สะอาดสะอ้านทำให้ ทิวทัศน์ หรือสิ่งรอบข้างเราเนี่ยน่าทัศนาน่ามองนะน่าชื่นชมนะแต่บางคนบอกว่าขยะไม่ดีเป็นสิ่งที่เป็น ไม่สวยไม่งามเขาจึงบอกว่าศิลปินเนี่ยมองถังขยะยังดูว่างามเลยนะถ้าสมมติว่าเข้าถึงแก่นแท้ของงานศิลปะที่อยากจะนำเสนอ และตีความอธิบายเป็นภาษาศิลปินเป็นภาษาธรรมะที่จริงศิลปินเนี่ยก็ จะแฝงด้วยธรรมะเหมือนภาพวาดต่างๆที่ ปรากฏอยู่ตามที่ต่างๆย่อมมีความหมายย่อมแสดงสื่อความหมายออกไปให้คนได้ เข้าใจ เจตนาหรือวัตถุประสงค์ของการสื่อ ให้เห็นแก่นแท้ของธรรมให้เห็นแก่นแท้ของธรรมชาติให้เห็นแก่นแท้ของจิตใจของคนได้เหมือนกัน เข้าไปสู่ภาวะที่ อธิบายความของภาวะทางด้านจิตใจหรือภาวะ สภาวะธรรมของบุคคลได้ ซึ่งเราก็อย่าไปมองข้ามสิ่งเหล่านั้นไป เพราะสิ่งเหล่านั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนก็ได้ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนก็ได้แต่นั่นหมายความว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ แก้ไข สิ่งที่ขัดข้องบกพร่องนั้น นะให้กลายเป็นสิ่งที่ดีงามขึ้นมาในการดำเนินชีวิต นะเปลี่ยนกันเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนชีวิต แต่คืนนี้อยากจะพูดถึงเรื่องของ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกันก็คือ สิ่งที่เป็นอดีตก็ล่วงไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา วันนี้จะพูดเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่เป็นอดีตก็ล่วงไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มานะแต่ให้มีชีวิต อยู่ด้วยความเข้าใจสิ่งที่เป็นปัจจุบัน นะ ถ้าเรามองว่าอดีตนั้นน่ะผ่านมา แล้วเราอยากจะไปแก้ไขในอดีต เหมือนคนอยากจะกลับไปแก้ไขในอดีตซึ่งมีแนวคิดเรื่องของการที่จะกลับไปแก้ไขอดีต โดยอาศัยประตูมิติกลับไปสู่อดีต นะฮะ ซึ่งถามว่าแก้ไขได้แล้วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงหรือ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเฉพาะเรามันต้องเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นไปด้วย ในเมื่อสิ่งเหล่านั้นมันล่วงมาแล้วนะ จะดีจะชั่วจะผิดพลาดจะไม่ผิดพลาดจะ เสื่อมหรือจะเจริญก็ผ่านมาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราทำสิ่งที่เป็นปัจจุบัน ส่วนที่เป็นอนาคตเราสามารถวางแผนได้วันพรุ่งนี้เราจะทำอะไรตอนต่อไปเราจะทำอะไรปีหน้าเราจะทำอะไร แต่มาก็วางความคิดไว้ในเชิงของอนาคตอยู่เหมือนกันบางคนบอก อย่าเพิ่งคิดเลยเดี๋ยวมันจะไกลไปไม่มีอะไรไกลนะปีหน้าก็ไม่ไกล นะแม้ชาติหน้ายังไม่ไกลเลยเพราะฉะนั้นจะนับภาษาอะไรกับวันพรุ่งวันเดือนหน้าปีหน้าหรือ10 ปีไปข้างหน้าจะไกลไม่ไกลนะเพราะฉะนั้น เราต้องทำวันนี้ทำวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนมีนิ้ว5นิ้ว นะเดี๋ยวจะ ลองให้ท่านทั้งหลายนับ5นิ้วแล้วลองทายตาม นะพระอาจารย์หรือทายตามอาตมาว่า ถ้าสมมติเรานับสมมติว่าเรานับ เกมนี้ชื่อว่าสิ่งที่เป็นอดีตบอกปัจจุบันปัจจุบันบอกอนาคต อดีตบอกปัจจุบันปัจจุบันบอกอนาคต สิ่งที่เป็นอดีตบอกปัจจุบันปัจจุบันบอกอนาคตคืออะไรเดี๋ยวนับ1 2 3 4 5ถ้าชี้ตรงนี้ ท่านจะนับอันนี้เป็นเท่าไหร่1 2 3 4 5อันนี้คือ5อันนี้คือ5แล้วอันนี้คือ3อันนี้คือ3อันนี้คือ1 1 2 3 4 5อันนี้คือ5อันนี้คือ1อันนี้คือ2อันนี้คือ1อันนี้คือ4สิ่งนี้คือสิ่งที่กำลังจะบอกว่าสิ่งที่เป็นอนาคตสิ่งที่เป็นอดีตก็ล่วงไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคต ก็ยังไม่มา แต่เราจะฝึกให้รู้ว่าสิ่งที่เป็นปัจจุบันเนี่ยเราสำคัญ สำคัญอย่างไรเราจะ หนีปัจจุบันเหรอเราไม่กล้าเผชิญกับความจริงในปัจจุบันเหรอ เราไม่กล้าที่จะยอมรับความจริงที่เป็นอยู่ในปัจจุบันหรือ ถึงไม่ยอมรับมันก็เป็นนะเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้อยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้ได้ และเราต้องหาวิธีการในการที่จะต้อง ทำสิ่งที่เป็นปัจจุบันนั้นเนี่ย ให้เป็นปัจจุบันที่เรามีความสุขได้ ให้เป็นปัจจุบันที่เราสามารถ สร้างสรรค์สิ่งที่เราอยากจะสร้างสรรค์ดูบนพื้นฐานความจำกัดหรืออยู่บนพื้นฐานของข้อจำกัดหรืออยู่บนพื้นฐานของอุปสรรคนั้นให้ได้ นะ เหมือนคนน่ะ วิธีคิดเช่น ลงทุนและขาดทุนไม่มีเงินจะไปใช้หนี้ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย เพราะไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่ได้แปลว่าไม่ทำอะไรเลย แต่ทำให้เขาเชื่อมั่นให้ได้ว่า ไม่หนีแน่ ไม่เป็นคนที่ไม่รับผิดชอบมีความรับผิดชอบแน่แต่ให้เวลาเขาน้อย นะ ไม่หนีไม่มีตอนนี้ไม่มีใช่ตอนนี้ไม่มี แต่ถ้าคุณไปเอาสิ่งที่เขาทำมาหากินคุณยึดเขาไป อย่างเช่นเขาต้องใช้รถค้าขายเนี่ยแต่เขาไม่มีเงินส่งงวดค่ารถเนี่ย คุณก็ให้รถเขาไปค้าขายสิเขาจะได้หาเงินมาใช้คุณ ถ้าคุณยึดรถไปคุณก็เอารถขายทอดตลาดไปเป็นของเป็นรถมือสองมือสามมือสี่มือห้าไป หาวิธีการว่าเอาไม่เป็นไรแต่เราก็ต้องมีระเบียบให้เขาเช่นเขาควรจะต้องจ่าย แน่นอนคือนักลงทุนทั้งหลายมักเห็นแก่ตัวต้องพูดอย่างนี้เลยนะฮะ แต่คนบอกว่ามันเป็นสิทธิประโยชน์เพราะเขาลงทุนเขาจึงต้องการได้สิ่งตอบแทนมาใช่แต่ละความเห็นแก่ตัวเสียบ้างจะดีไหม และคนที่เป็นลูกหนี้ก็อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีก็มีหลายกรณีหลายอย่างเช่นมีตังสดก็ไปซื้อร้านนี้ไม่มีก็ไปเชื่อไป ติดไว้ไปเชื่อไว้ตรงโน้นนะไปเชื่อของมานะ เชื่อก็อาจจะหมายความว่าไปให้ความเชื่อถือว่าเขาจะไปจ่ายแน่ๆนะคือ ไปติดมาก่อนนะไปเซ็นมาก่อน อันนี้ก็ไม่ถูกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการบริหารจัดการชีวิตบางทีก็ควรจะต้องรับผิดชอบสิ่งที่ควรต้องรับผิดชอบก่อนเอาใหม่อีกทีนะโยมนะลองทายกันดูซิว่าจะถูกไม่ถูก1 2 3 4 5อันนี้คือ5อันนี้คือ3อันนี้คือ4อันนี้คือ2อันนี้คือ1เดี๋ยวหลายท่านจะบอกว่า ท่านอาจารย์ท่านทำเองท่านก็รู้สิท่านจะกดท่านจะชี้ตรงไหนแต่ท่านก็มั่วไปหมดไม่ใช่มันมีหลักของมันอยู่ นะอีกทีนะ1 2 3 4 5อันนี้คือ5อันนี้คือ4อันนี้คือ2อันนี้คือ1ทำไมไม่เหมือนเดิมล่ะ ก็มันมีหลักของมันอยู่หลักของคิดก็คือว่าสิ่งที่เป็นอดีตบอกปัจจุบันส่วนสิ่งที่เป็นปัจจุบันจะบอกสิ่งที่เป็นอนาคต ปัจจุบันของสิ่งนั้นคืออะไรกับปัจจุบันของสิ่งนั้นก็คือสิ่งที่ยังอยู่ในปัจจุบันนั้น เพราะชีวิตของเราเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกเดินทางใด อนาคตหรือ สิ่งที่เป็นไปข้างหน้ามันย่อมไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้น แม้ไม่เต็มร้อยแต่มันก็ต้องมีแนวทางของมันว่าต้องเป็นอย่างนั้น จะไปถึงหรือเปล่า จะมีหลักหรือเปล่า เช่นการศึกษาเนี่ย มีเป้าหมายว่าต้องจบการศึกษาในระดับนี้แล้วเราก็ทำได้ตามเป้านั้น ส่วนจะจบสาขาอะไรวิชาอะไรถนัดเรื่องอะไรจะเป็นเมเจอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นอีกเรื่องนึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายที่เรากำหนดในขณะนั้น ไปแล้วจะใช้ความรู้ความสามารถไปในทางใดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนี่คือเรื่องของการศึกษา การดำเนินชีวิตก็เหมือนกันการประกอบอาชีพก็เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านนะลองอีกทีนะท่านลองนับตามอาตมา1 2 3 4 5อันนี้คือ5อันนี้คือ2อันนี้คือ4อันนี้คือ3อันนี้คือ5แต่เพราะฉะนั้นเนี่ย โจทย์ง่ายนิดเดียวเลยฮะสิ่งที่เป็นอดีตบอกปัจจุบันนะส่วนปัจจุบันจะเป็นสิ่งที่บอกอนาคต วันชีวิตของเราเนี่ยอนาคตจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำในวันนี้ บางคนบอกว่าทำดีแต่อย่าลืมว่า มันมีรอยต่อเสมอ ถ้าเราต่อมันไม่ถูกเนี่ย มันก็ไม่มีทางจะไปเชื่อมต่อกันได้หรอก เหมือนต่างคนต่างตัดถนนมาแล้วไม่มีจุดร่วมกันตัดถนนฝั่งนี้ตัดมาฝั่งนี้ทางนี้ตัดมาฝั่งนี้มาตรงกลางไม่ตรงกัน เพราะว่า ไม่ได้มีอนาคตร่วมกัน ควรจะต้องมีอนาคตร่วมกันชีวิตนี้มาจากไหนก็ตามแต่ถ้ามีอนาคตร่วมกันสิ่งเหล่านั้นก็จะไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของเราก็อยู่ด้วยธรรมะ อยู่ด้วยธรรมชาติของความรู้ความเข้าใจความจริงของชีวิต ส่วนเรื่องการวางเป้าหมายการตั้งเป้าการวางอนาคตการวางแผนไว้สู่อนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องสติปัญญาของคน มันเป็นเรื่องของการวางแผนของคน นะ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคน หรือลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน คนกับคนคนกับตนตนก็คือเราคนก็คือทางคนทั้งหลาย คนต้องมีมานะต้องมีความภาคเพียร มานะคือความภาคเพียร นะลงมือกระทำแล้ววันนี้แล้วหรือยัง ถ้าไม่มีความภาคเพียรแล้วเนี่ย ความสำเร็จเกิดยากท่าน ต้องมีความภาคเพียรที่จะเกิดความสำเร็จเมื่อเกิดความภาคเพียรจึงจะเกิดความสำเร็จไม่มีความภาคเพียรไม่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม แม้เรื่องนั้นจะง่ายนิดเดียวก็ตามแต่หรือวิธีการแก้ไขปัญหาบางทีก็แก้ยากเกินไป มีเรื่องคลาสสิกอยู่เรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะว่าเราบางทีเราคิดยากเกินไปเราหาวิธีการง่ายๆดีกว่า วันหนึ่งเขาตั้งโรงงานขึ้นมาแล้วเขาผลิตสบู่ขายเมื่อผลิตสบู่ขายเสร็จปุ๊บเวลาแพ็กเกจนะฮะ เมื่อเวลาแพ็กเกจปุ๊บเนี่ยมันมักจะผิดพลาดบ้างบางทีส่งของไปเนี่ยออเดอร์มา100ส่งไปปรากฏว่าสบู่ที่อยู่ในกล่องเนี่ยไม่ถูกแพ็ค กลายเป็นกล่องเปล่ามันก็เสียลูกค้าไปเสียเครดิตไป เสียความเชื่อถือไป ก็เลยลงทุนไปซื้อเครื่องสแกนมาเสร็จแล้วพวกก็เอาเครื่องสแกนมาสแกนเพื่อจะได้เห็นว่าข้างในมีสบู่ไหม ซึ่งมันลงทุนมากใช่ไหม แต่มีอีกคนหนึ่งกับเอากล่องเอาพัดลมธรรมดาเนี่ย ไปเป่าตรงสายพานเวลาลำเลียงอ่ะ ถ้าตรงไหนที่มันมีน้ำหนักมันมีสบู่อยู่ในนั้น กล่องมันก็จะไม่ตกลงไปข้างล่างสิแต่พอมีถ้ามันกล่องมันเบามันไม่ถูกบรรจุเพราะมันอาจจะผิดพลาดขั้นตอนมันอาจจะผิดพลาดว่าคนมันผิดพลาดอยู่แล้วเครื่องกลเครื่องยนต์ก็ยังมีผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นปรากฏว่าเมื่อกล่องสบู่นั้นตกลงไปก็แสดงว่าในนั้นไม่มีก็หยิบเอากล่องนั้นไปบรรจุใหม่ จนครบออเดอร์ก็ไม่เสียหาย ของก็มีคุณภาพ ของส่งไปให้ลูกค้าก็ไม่ต้องขาดทุน คนได้ของก็รู้สึก happy นะแล้วก็การค้าขายก็คู่ค้าคู่ นักทำธุรกิจร่วมกันนะเป็นผู้จำหน่ายเป็นผู้ ซื้อเป็นผู้จำหน่ายเป็นผู้บริโภคเป็นผู้ขายเป็นผู้ซื้อ ก็พอใจทั้งสองฝ่าย ท่านทั้งหลายวิธีการบางครั้งมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่เราอะคิดให้มันยากเกินไปเท่านั้นเอง บางเรื่องนะต้องใช้จังหวะใช้โอกาส นะอาตมายังรู้ยังนึกไปถึงว่าจังหวะนี้มันสำคัญยังไงต่อชีวิตตอนเป็นเด็กมันจะมีคกอยู่คกกระเดื่องฮะ นะทางนี้เขาเรียกคกมอง <laughs> ครกมองนะครกกระเดืองนั่นครกกระเดืองมีคนหนึ่งต้องเหยียบกระเดือง นะอีกคนหนึ่งก็เอาของที่ใส่ลงไปในครก นะส่วนใหญ่เขาจะตำข้าวสมัยก่อนไม่มีโรงสีเนี่ยตำข้าวที่จริงกลับมาทำแบบนี้บ้างก็ได้เนาะถ้ามาทำกินกันไม่มากก็ แต่ที่จริงการตำข้าวเนี่ยเอาแต่เปลือกมันออกมันไม่ถูกขัด ไม่ได้ขัดโปรตีนออกไปด้วยไม่ได้ขัดข้าวที่มันเป็นข้าวกล้องเนี่ย ข้าวกล้องคือข้าวที่มีโปรตีนเยอะ นะไม่ได้ถูกขัดให้มันเป็นสีขาวแต่คนส่วนใหญ่ชอบข้าวสีขาว <laughs> ดูมันสวยมันน่ารักดีมันน่าอร่อยใช่ไหมฮะ แต่อันนี้พูดถึงครกนะถามว่าจังหวะชีวิตสำคัญอย่างไร เวลาคนหนึ่งเหยียบกระเดื่องใช่ไหมครกกระเดื่อง และอีกคนหนึ่งต้องใช้มือเพื่อที่ต้องอะไร พลิกสิ่งที่อยู่ในครกนั้นเพื่อให้มันละเอียด ให้มันทั่วถึงใช่ไหมเวลากระเดื่องเขายกขึ้นปุ๊บเราต้องรีบเอามือเรา เขาเรียกว่าอะไรนะ กลับหรือว่าใช้วิธีคนเอามือของเราเนี่ยค่อยล้วงขึ้นมาแล้วก็กลับเอาสิ่งที่ถูกครกนั้นเนี่ย ตำนะกระแทกแล้วก็ขึ้นมาอันที่ยังไม่ถูกตำก็จะพลิกขึ้นมาอยู่ข้างบนอันที่ถูกตำแล้วก็จะไปอยู่ข้างล่างนะเอามือคนเข้าไปอย่างนี้ ต้องมีจังหวะนะถ้าไม่มีจังหวะเนี่ยแล้วเอาออกช้าแล้วก็ยกไม่เป็นเนี่ยก็จะถูกครกกระเดื่องนั้นกระแทกมือเอาก็ร้องโอยกันละทีนี้ <laughs> แล้วก็จะพานโมโหไปถึงคนที่เหยียบกระเดื่องคนเหยียบกระเดื่องเขาเหยียบเป็นจังหวะเขาอยู่แล้วเราต่างหากที่ไม่รู้จังหวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องรู้จักจังหวะชีวิต สิ่งที่เป็นอดีตก็ล่วงไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาสิ่งปัจจุบันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจและทำ แต่สำคัญอยู่ที่สิ่งที่อยู่กับปัจจุบันนี้ได้ เข้าใจได้จิตเราก็เบิกบานจิตเราก็ผ่องใสได้ เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้กับสิ่งที่อยู่กับปัจจุบัน นะหัวข้อคืนนี้พูดเรื่องว่าสิ่งที่เป็นอดีตก็ล่วงไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาส่วนคำว่าปัจจุบันเป็นคำอธิบายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราท่านทั้งหลายมาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้โดยผ่าน นะธรรมชาติ เรียนรู้ธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติของสิ่งเหล่านี้เนี่ย ให้รู้ว่าเราควรจะต้องอยู่กับสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร มันมีปัญหาก็แก้ไขสิ มันไม่มีปัญหาแล้วก็ส่งเสริมสิ หรือว่ามันดีอยู่แล้วพัฒนาต่อไปให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเรามาชวนกันอย่าผัดวันประกันพรุ่ง มีอะไรที่ต้องทำเราก็ต้องทำในวันนี้ มีคนถามว่าแล้วทำอะไรต่อคิดไปถึงปีหน้าต่อเลย คิดต่อไปอีกว่าเราจะทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไรแล้วเราตั้งเป้าไว้ว่ามันเป็นไปได้ไหม ถ้าท่านทำอย่างนี้ได้ท่านก็จะสามารถจัดการกับสิ่งที่ ท่านจะ หวาดหวั่นและก็วิตกว่าจะจัดการไม่ได้หรือจะควบคุมไม่ได้ท่านรีบทำตั้งแต่วันนี้แล้ววางแผนตั้งแต่วันนี้ไป แต่สิ่งเหล่านั้นก็จะกลับมาเป็นผล แม้อาจจะไม่ได้เป็นผลในเรื่องของเชิงวัตถุนะท่านนะแต่มันจะเป็นผลต่อเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของท่านวัตถุก็เป็นปกติ บางเรื่องยังขาดทุนด้วยซ้ำ ขาดทุนคือกำไรท่านเข้าใจไหม บางเรื่องขาดทุนคือกำไรการลงทุนไม่ใช่แปลว่าต้องได้สิ่งที่เป็นกำไรกลับคืนมาบางทีได้มิตรภาพบ้างละได้ความเห็นอกเห็นใจบ้างละหรือได้เห็นธรรมชาติของความตระหนี่ถี่เหนียวของเราในจิตใจของเราด้วยแหละ และเราก็ค่อยๆสละมันสิ่งนั้นออกไปเดิมมันก็ไม่มีมาก่อนสิ่งเหล่านี้มันเป็นสมบัติในโลกถ้าว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติผัดกันชม แต่อย่าไปลองภูมิอย่าไป ลองสภาพหรืออย่าไปลองใจหรืออย่าไปพิสูจน์อย่าไปทดสอบใครก็แล้วกัน ทดสอบใจตัวเองก็พอบางคนบอกแม้พูดได้ใจในขณะนั้นเขาอาจจะกำลัง ฟูมฟักอยู่พอตัวเราไปทำมันก็เลยพังทลายไปหมด เขาก็เลยไม่มีความ ไว้เนื้อเชื่อใจเขาก็ไม่มีความ พัฒนาไปกว่านั้นกลายเป็นความหวาดระแวงกลายเป็นความไม่มั่นใจกลายเป็นสิ่งที่ เปราะบางของชีวิตไป ไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรหรอกให้มันเป็นไปตามวิถีอย่างนั้นแหละธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นใครทำได้ก็ผ่านในเรื่องเหล่านั้นไปวันหลังกลับมาแล้วมันกลับมาในเรื่องนี้แล้วมันไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรก็ทำกันก็ ฝึกกันไปใหม่นะพัฒนากันต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้สิมันถึงจะกลายเป็นว่ารู้และเข้าใจว่าควรวางแผนชีวิตกับปัจจุบันนี้อย่างไร สิ่งที่เป็นอดีตก็ล่วงไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาอย่าเผลอเอาใจไปผูกกับความชอบใจไม่ชอบใจอย่าเอาไปผูกกับความรู้สึกว่า แค่นี้อย่างนี้อย่างนั้นแล้วอย่าไปผูกกับเรื่องใดทั้งสิ้น เป็นเรื่องของมันเองมันเป็นปัจจัตตังพระพุทธเจ้าท่านสอนทุกเรื่องเป็นปัจจัตตังเดิมไม่มีอะไรเป็นของเรามาก่อนแต่เรากลัวเสียศักดิ์ศรี เรากลัวเราเสียหน้าเรากลัวว่าเราจะเป็นผู้แพ้ ไม่มีหรอกคนในโลกนี้ที่จะแพ้นะ คนขี้แพ้เท่านั้นแหละที่จะแพ้นะคนที่อยากเอาชนะเท่านั้นแหละถึงจะแพ้ คนที่ไม่อยากเอาชนะใครเขาไม่มีพันแพ้หรอกชีวิตเขาเพราะเขาไม่เคยอยากเอาชนะใคร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตต้องอยู่ด้วยความเข้าใจอย่างนี้ชนะแล้วได้อะไรท่าน ถ้าชนะแล้วเนี่ยได้คุณก็เป็นทุกข์อีก นะทุกข์กับภาวะที่จะต้องเป็นเจ้าของกับสิ่งที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนั่นอย่าเข้าใจว่าได้อะไรมาแล้วเป็นเจ้าของแล้วจะมีความสุขนะท่านเป็นทุกขลาภ <laughs> ไม่ใช่ความสุขอย่างแท้จริงหรอกเป็นตัวเราเป็นเราเป็นสิ่งที่เราเป็นนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เราจะเรียนรู้กับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย จงเรียนรู้อยู่กับสิ่งที่ ควรเรียนรู้อย่างถูกต้องและชีวิตเราจะมีความสุขนะฝากกับท่านสาธุชนทุกคนไว้ เพื่อให้ท่านทั้งหลายมีธรรมเป็นเครื่องเจริญจิตใจตอนนี้ไปเชิญท่านเจริญจิตภาวนาทำจิตของท่านให้ผ่องแผ้วผ่องใสอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจปัจจุบันอยู่กับความจริงในปัจจุบัน สิ่งที่เป็นอดีตก็ล่วงแล้วดีกันขนาดไหนรักกันขนาดไหนเมื่อผ่านไปแล้วสิ่งเหล่านั้นไม่ได้อยู่คงที่อย่างนั้นเหมือนสายน้ำที่ผ่านไปแล้ว นะฮะไม่มีสายน้ำใหม่วิธีคิดหรือจิตใจก็เหมือนกัน เมื่อผ่านล่วงเวลาเหล่านั้นไปแล้วก็ล่วงแล้วแต่สิ่งที่ท่านต้องทำใหม่คือท่านต้องรักษาสิ่งที่ท่านมีอยู่ปัจจุบันนี้ให้ดี นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้มันพังไปกับสิ่งที่ ผ่านไปแล้วในอดีตนะและอนาคตก็ยังไม่มาอย่าไปคิดกังวลจนกระทั่งอ๋อมันจะเกิดอย่างนี้ก็หาทางที่จะแก้ไขบางทีบางเรื่องต้องเตรียมการไว้นานแต่บางเรื่องมันเป็นเรื่องเฉพาะหน้าที่คุณต้องใช้สติปัญญาในขณะนั้นทันทีท่านจึงต้องฝึกไว้อยู่เสมอตอนนี้ไปเจริญจิตภาวนา หายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจยาวๆโล่งโปร่งสบายผ่อนคลายเชิญทุกท่านแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอภยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด รายการธรรมะเจริญใจในค่ำคืนนี้ฝากแต่ทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญในธรรมมีแต่ทุกท่านกลับมาพบกับรายการได้ใหม่ในค่ำคืนต่อไปขอเจริญพร